แผลดูไม่ดีเลย แผลที่เกิดจากสเกิร์จมักจะเป็นแผลเป็น แต่ข้าไม่เป็นไร
เมื่อกี้เรียกฉันโซนิกเหรอ
ใช่ น้องชายนายจริงจังมากเรื่องเรียกชื่อจริงในวิทยุสื่อสารเลย
เดี๋ยว นายคุยกับคริสเหรอ
อ่ะฮะ เขาให้นี่มาเพื่อใช้ติดตามนาย ให้แน่ใจว่าฉันจะทำตามสัญญา
เอานี่ ควรติดป้ายเตือนว่าอันตราย
ไม่เอาไปเลย เก็บไว้
ฉันใส่แล้วเท่กว่าสินะ
อย่าถามแล้วกันว่ามันทำจากอวัยวะส่วนไหนของฉัน
เอา ไก่กูเสียไปใส่ตัวหนึ่งบัดเนี่ย บักโตนี่พอกบพอเล่าซ้ำแหม มีเลยบาดเนี่ย ซุ่มเล็กน้อยหมูหัน
บ่แม่นปอบข้าไปฟาดเบิดละตี
เอ้า
เจ้าของมันบ่เบิ่งบ่แลหลาย
อีห่านี่แหม่ มึงว่ากูเป็นปอบสันบอก
เอาอีสันดานมึงเอ้ยกูเว้าลอย
เว้าลอยๆมึงคือเหลียวมาหากูพี่
ๆมึงเจกูหันไปไสน่ะ
หน้ากูอยู่นี่โอ้ยอีห่าตำไข่มึงเอ้ยเว้าลอยๆมันเฮ็ดให้คนอื่นน่ะเดือดร้อน
เอามึงเดือดร้อนมึงก็ไปฟ้องศาลแม่ มาตราใดวรรคใดเอาพาทนายมาฟ้องกูทำไม
อีผีกินศีลมึงเอ้ย มึงกำลังหมิ่นประมาทกูเด้อหั่น
เอามึงด่ากูตี
กูบ่ได้ด่า กูเว้าลอยๆ
เว้าลอยๆแม่มึงตีกูมาถึงกูแค่บาทเนี่ยเหรอ
จนแม่นซิ่งเนาะ อ้ายไปกันเด้อ ไปบ่โดนดอก
ก็เลยไอ้สีทองน้องเต้าเด้อ
จ้ะสิฟ้าวกลับมาเด้อสิตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ
ครับ
อืม ฮักอ้ายเด้อ
น้องเต้าด้วยนะครับ กูขี่กูดิ บักอันนี้กูขามันดอก อีนั่นมึงก็บ่ต้องไปถามมัน คันมีไม่ก็เอาไม่โลด
บักอันนี้
เออแถวนี้มีเซเว่นบ่
บ่ บ่มี
เอออ้าย
ผู้บ่าวไทยบ้านอวสานอินดี้ทองคำปราณี
ยังไม่ได้ฉายนะครับ ลองเฉยๆ ในภาพยนตร์อยากจะทำขายอ้อนะครับ เรื่องแรกสักครู่นะครับอดใจรอสักครู่เดียวนะครับ
จอดจอดหลังนี่ละหลังนี้หลังนี้หลังนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอ้าย
อืม บ่เป็นหยังครับ
อ้ายชื่ออิหยัง หน้าอ้ายคือเป็นคุ้นๆ
บรรยากาศนะครับหนังที่บ้านก้านเหลืองตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้นันทวันช่วงทดสอบแสงนะครับ
นางชื่อเพ็ญเด้อ
ลองฉายนะครับ เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับทำพิธีทางศาสนา
หมู่ หมู่เขาเอิ้น ทองทอง
ขอบคุณคุณพ่อให้พระปิดตามานะครับ
บ่มี
เฟซ
บรรยากาศหนังกลางแปลง
บ่มี
หน่วยใหญ่นะครับของสุรินทร์นะครับ
ไลน์
บ่มี
ซุปเปอร์บิ๊กนันทวันภาพยนตร์ D955
อินสตาแกรม
ก็บ่มีคือกัน
นะครับ
ไปก่อนเด้อมันสิค่ำ
ฉายที่วัดบ้านกันเหลืองในวันนี้ที่โนนนารายนะครับผม
จ้าอ้าย
ครับอีกหนึ่งบรรยากาศนิคมออนทัวร์นำมาให้ FC หนังกลางแปลง FC นันทวันและก็
แต่ว่า
FC นิคมออนทัวร์ได้รับชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ
ถ้ามันได้ฮักไผแล้ว บ่มีดอก
สวัสดีครับ
เจ้าสอกเจ้าสู้